ยกที่ผ่านมาก็ยังแลกต่อยวงในนะครับแม่หายใจรดหน้ากันเลยนะครับ โอ้โหแต่ว่าชุดนี้สวยมากของชลธารครับ ห้าหกหมัด เน้นต่อยลำตัวต่อยชายโครงครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับยกสี่ในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกวันทรงชัย วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัท เลโอเมดิคอนจำกัดโดยในห้างไพศาลเวชพงษาหยาตราเสือสิบเอ็ดตัว ก็ในห้างสุจินต์เอื้อบุญยนันท์นะครับ แล้วก็ไทยนครพัฒนาจำกัดคุณวินัยวิระผู้ชงบริษัทมิลลิเมตรจำกัดนะครับมาบนเวทีเร่งแล้วยกสี่ เอาปัง ยกนี้กะเก็บให้ได้เลยนะครับชลธาร ปะเอา มา โคมาโร่แกก็สู้นะดูเหมือนกัน โอ้โห ยังไม่ยอมอยู่นะครับ ปัง ไล่เข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว โคมาโร่ ชลธารเอาตัดล่างก่อนตัดล่างอีกทีหนึ่ง ลงไม่ลงลงไม่ลงยืนแล้ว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 อ๋อสู้อีกสู้อีกสู้อีก นี่แหละครับบริษัทวันทรงชัยจำกัด สั่งมวยมาแต่ละคนแต่ละคนโอ้ยกระดูกทางนั้นนะครับ เป็นมวยที่ต้องยอมรับอึดและดื้อ บ้านเดียวกับพิชจอนนะครับผู้ซึ่งชนะชลธารไปป้องกันแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ ไว้ได้ตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้แกก็ คือแขวนนวมไปแล้วนะครับพิชจอน วันนี้มาดูโคมาโร่นะครับ จากอินโดนีเซียเหมือนกัน โอ้โห ดัก ล่างอีกหมัดหนึ่งหมัดหน้ารบกวนไว้เอ้าขวา ยังไม่ ไม่ยอม ไม่ยอมจะสุดง่ายๆนะครับอ้าว โอ้โอ้โดนไล่แล้วทำท่าทำท่าเอ้ามีขยับขยับ แกซ่อนอาการได้ดีเหมือนกันนะครับโคมาโร่ ผมจะว่าชลธาร นักชกรายนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทุกอย่างได้หมดแล้ว รอเวลาที่จะหาประธานจัดเท่านั้นเอง ในการชิงแชมป์ของสมาคมมวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี เอ เพราะว่าน้ำหนักหมัดได้กระดูกได้หัวใจดี เป็นนักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เอา รัวรัว ไม่โต้ไม่ได้นะครับไม่โต้ที่โดนจับแพ้ เอาแลกเลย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 เอาแลกอย่างนี้ดิแลกแล้วอย่างนี้อย่างนี้แต่หมดยกหมดยกหมดยกโอ้
นะครับมายกที่แล้วนี่ ความเข้มข้นความร้อนระอุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอๆกับอากาศที่ ร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับ มาดูครับแลกกันสนุกนะครับ เอ็ดดี้เหมือนจะ รับอย่างเดียวแต่ว่าก็มีโต้นะครับดูครับจังหวะเหวี่ยงหมัดที่เผลอที่บนอาจจะร่วงได้เหมือนกันนะครับชลธาร
มาสู้กันต่อบนเวทีนะครับยกห้า วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยกรุ๊ปจำกัดคุณสายชนชัยพัสกุล ทางขยาคมเมตราใบห่อจำกัดในห้างประสิทธิ์อัครประชาบริษัทไบรบูดฟาร์มาซูติคอนจำกัดคุณชมพูนุช รุ้งทาบนภาแล้วก็บริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดครับ
ยกที่ห้านะครับชลธารกับเอ็ดดี้โคมาโร นักมวยอินโดนีเซียนะครับอ้าวตัดคะแนนครับ โดนตัดคะแนนซะแล้วครับ คือห้ามแล้วต้องฟัง นะครับ อยู่ใน กฎกติกามารยาทนะครับ กีฬาทุกประเภท
วันนี้รางวัลยังมีนะครับในห้างเสือมาแล้วนี่รางวัลยังมาด้วย อ้าวยกห้า แม่เอ็ดดี้โคมาโรแกก็สู้สู้ สู้ยันปลายตลอดเลยทีเดียว แล้วก็รายการในศึกมหาชนวันทรงชัยนะครับพุธยี่สิบห้ามิถุนายนที่ราชดำเนิน รายการนี้ก็มีแสงมณีสอเทียนโพกับธนชัยทอแสงเทียนน้อยพระจันทร์ฉายจะชกกับช่อฟ้าแล้วก็พิชิตชัยจะชกกับปากกาเหล็กอีกทีหนึ่ง แม่ก็สู้ได้เหนียวมากเลยนะ เอ็ดดี้โคมาโรต่อยไม่เลิกเหมือนกันนะครับเอ็ดดี้มาถึงยกห้าแล้วด้วย ชลธารนี่ต้องยอมรับว่าทน และอึด ในการที่ ยืนหยัดยืนยาวอยู่รองเบอร์รองเบอร์หนึ่งมาตลอดนะครับของสมาคมมวยโลก ในนามของบริษัทวันทรงชัยจำกัดนะครับ โดยโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับแล้วก็โปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยม ขององค์กรมวยโลกสี่ปีซ้อนนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณด้วย
ว่าก้มต่ำนะครับเอ็ดดี้ โยกว่ามีจังหวะโยกก้มนี่ชำเลืองมองนะครับ ชำเลืองมองหมัดของชลธารที่ออกมาเนี่ยแล้วก็ดึงตัวหลบ
วันนี้อมรินทร์พรประธานก็มาแล้วนะครับมาเรียบร้อยเลยทีเดียว
เป็น
วันนี้ณโด่งผลเจริญก็มานะครับอ้าวพักก่อนพักก่อน
อยู่ได้ครับ
อมรินทร์พรหมทานบอกว่าล็อกยกนี้ได้ พวกคุณสลายแล้วก็วินเนอร์วีทนะครับมีรางวัลให้เป็นหมื่นพร้อมทั้งเสือสิบเอ็ดตัวด้วยนะครับมีรางวัลให้ด้วย วันนี้ต้องขอบคุณบริษัทมาการสตีลจำกัดโมโกพญาแรดโดยคุณสมชายมานะวิทยาการและขอดพรีเวลนะครับโดยคุณเบญจวรรณ ลิมนภากิจเอาลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลง
อือหือดูครับ
โอ้
ชั้นเชิงแพรวๆเหมือนกันนะครับทำท่าจะไม่ไหวก็ผวาเข้ากอดเลยนะครับอ้าวโดนกด ก้มต่ำนี่ก้มต่ำเพื่อให้กรรมการหยุด หยุดแล้วก็พักอ้าว
โดนตัดอีกแล้ว
โอ้โห อย่างนี้จะเหลือจะเหลืออะไรครับ
ไม่เหลือแล้วขนาดไม่ตัดก็แพ้อยู่แล้ว ตัดอีก
โอ้โห ดูครับว่าจะครบหรือเปล่าครับครบหกยกหรือเปล่า
เอา เอาให้อยู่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 
ว่านะครับไม่ยอมไม่ยอม แพ้น็อกนะครับไม่ยอม ให้กรรมการยุติการชกด้วยกอดอีกนะครับ <laughs> จะโดนอีกแล้วครับเดี๋ยวดูครับจะโดนอีกหรือเปล่า พอก้มต่ำแล้วนี่ชลธารก็จะต่อยยากนะครับคือต่อยหมัดจากข้างบนลงข้างล่างนี่เป้าจะเล็กลงนะครับ ว่า นี่ ประคองตัวเพื่อให้ผ่านยกนี้ครบหกยกนะครับเอ็ดดี้คูมาโร โยกศีรษะ ดูครับว่า ชลธารก็ ชกประคองแล้วนะครับชกคุมเกม ไม่ได้เร่งอะไรแต่ว่าเดี๋ยวดูครับปลายยกจะมีเร่งชุดสุดท้ายหรือเปล่านะครับชลธาร นี่ครับเลือกต่อยนะครับไม่ใช่ออกหมัดพร่ำเพรื่อครับชลธาร อือหือดูครับว่า มุดเข้าไปแล้วดู เป้าก็เล็กลงนะครับ ก้มศีรษะด้วยยกการ์ดสูงขึ้นมาด้วย ดูครับโยกโยกชลธารก็ต่อยตามเกมนะครับหมดยกสุดท้ายครับ เรา